ใช้ผ้าแบบไหนทำหน้ากากอนามัยดี เฉลยก็คือข้อ 4 นะ ไหนใครตอบถูกบ้าง สวัสดีค่ะ อิงคัทตัดคลิปค่ะ ช่วงนี้หลายคนหันมาทำคลิปความรู้หรือหันมาสอนออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งจะทำคลิปทั้งทีเนี่ยเราก็ต้องมีลูกเล่นอะไรนิดหนึ่งเนาะ ในคลิปนี้นะ อิงจะมาสอนทำตัววงๆแบบนี้ แล้วเราก็เลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าจะเอาเป็นวงกลม เลือกสีได้ด้วยนะคะ ที่สำคัญใช้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวเท่านั้นก็ทำได้แล้ว ปาไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ แอปพลิเคชันที่อิงใช้สำหรับการตัดต่อวิดีโอในมือถือนะคะ ก็คือแอป kinemaster นะ เราเข้ามาในแอปแล้วก็เปิดโปรเจกต์ที่เราอยากจะแก้ไขนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาหาจุดว่าเราอยากจะเพิ่มตัววงๆตรงนั้นตรงไหน อย่างอิงจะเพิ่มตรงนี้นะ วิธีการใส่นะคะ เรามากดที่ layer ตรงนี้ ทวนให้ layer คืออะไรนะ มันก็คือชั้น คือเราจะเพิ่มชั้นเข้าไปอีกชั้นหนึ่งให้กับวิดีโอเพื่อเพิ่มลูกเล่นนะคะ เราก็ต้องมาจิ้มที่ layer จากนั้นเนี่ย เราจิ้มที่วาด slash เขียน พอเราจิ้มเข้ามาแล้ว อย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมนะคะ วิธีการเลือกเรามาจิ้มตรงนี้ สำหรับกรอบนะคะ ก็จะมีสี่เหลี่ยมกับวงกลมตัวนี้ สมมติว่าอิงจะเอาวงกลมนะ อิงก็เลือกวงกลม แล้วทีนี้เนี่ยเราก็เลือกสีได้ด้วยนะคะ มาจิ้มตรงนี้ สมมติอิงจะเอาสีแดงนะ อันนี้ แล้วเราก็กำหนดความหนาของกรอบได้นะคะ โดยการจิ้มตรงนี้ เอาประมาณนี้เนาะ วิธีการใส่นะคะ เราต้องมาใส่ในหน้า Preview หน้า Preview ก็คือหน้านี้ ยกตัวอย่าง คำถามที่อิงถามตอนต้นคลิปเนี่ย อิงเฉลยเป็นข้อ 4 เนาะ แล้วอิงก็เลือกวงกลมแล้ว เอาสีแดงแล้วนะ ทีนี้เนี่ย อิงจะมาทำการวงข้อ 4 นะคะ ใช้นิ้วจิ้มนะ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่สวยเนาะ มาลบตรงนี้นะ อันนี้คือการลบออกทั้งหมดนะคะ แล้วก็วาดใหม่ โอเค ก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เนี่ย เราก็มาลากให้แสดงนานขึ้น เอาประมาณนี้เลยเนาะ กำหนดการเคลื่อนไหวตอนออกด้วยนะคะ แล้วทีนี้เราลองมาเล่นดู ก็จะได้แบบนี้เลยนะ ถ้าชอบคลิปที่มีสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะ กดติดตามช่องอิงคัทตัดคลิปไว้ได้เลยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ